เหมือนนักศึกษาก็น่าจะพร้อมถ่ายแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันนะครับว่าที่นักศึกษาถ่ายเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ ออกมาใกล้เคียงแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของ background ข้างหลังอ่าแต่ว่าข้างหลังอาจจะทึบไปนิดนึง มันทำให้รายละเอียดหายไปไหนเนาะ แต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ในจัดก็ยากนิดนึงเนาะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าอาจจะ ถ้าเป็นไปได้เพิ่มรูรับแสงสักนิดนึงนะ คือทำให้แคบลงเนาะ เพื่อว่าจะได้จะเห็นรายละเอียดของไฟมากขึ้นนะครับ แต่นี้ก็คือทางผู้ช่วยผมก็ให้ผ่านนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าใกล้เคียงแล้วก็ถือว่าทำได้ในเวลาที่ดีด้วยนะครับ คือแบบแป๊บเดียวเองนะครับ วางแผนเรียบร้อย อาจจะได้เปรียบกับกลุ่มอื่นตรงที่ว่าเขาเนี่ยเห็นกลุ่มอื่น แล้วก็ได้วิเคราะห์จุดเนาะว่ากลุ่มอื่นเขาพลาดผิดพลาดไงแก้ไงเนาะ กลุ่มนี้ก็เลยมีโอกาสแล้วก็ได้วางแผนได้นานกว่าคนอื่นนะครับ คราวนี้ก็เราจะให้โจทย์เหมือนแบบทำให้แคบกว่าเดิมนะครับผม หมายความว่าก็คืออ่าเมื่อกี้อาจจะเหมือนแบบถ้าเป็นเหมือนเอ่อ long shot ก็กลายเป็น medium long shot หรือ close up shot นะครับ สิ่งหนึ่งในการที่นักศึกษาได้มาทำครั้งนี้เนี่ยอพอเวลาผมแบบทำให้แคบลงหรือเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า เจาะให้แคบเจาะให้มากขึ้นเนาะนักศึกษาจะไม่มีความมั่นใจในบางส่วนนะครับซึ่งหรือว่าบางคนเหมือนแบบมีความลังเลว่าถูกไม่ถูกนะครับทั้งนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าตามจริงแล้วมันก็จะไม่มีถูกและไม่มีผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นแค่โจทย์ที่ผมแบบให้คร่าวๆแล้วก็ลองทำดูนะครับผมดังนั้นผมรู้สึกว่าอยากให้นักศึกษาทุกคนกล้าแสดงออกกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำแล้วกล้าที่จะพูดนะครับเพื่อทำให้งานออกมาดีนะครับผมเราไม่ได้ซีเรียสว่าโอ้โหจะต้องตรงตามผมต้องการเป๊ะเนาะอาจจะแบบออขอนิดหน่อยหรือว่าการปรับเปลี่ยนนิดนึงเพื่อให้ดูดีขึ้นผมก็โอเคนะครับ อ๋อโอเค เหมือนนักศึกษาก็จะพร้อมสำหรับการถ่ายช็อตต่อไป ซึ่งผมขอเป็นขอแบบ close up shot นะครับ เรามาดูกันนะครับว่านักศึกษา จะทำออกมาเป็นยังไงบ้างครับ อ่า นี่ผมขอ close up shot นะครับผม อ๋อต้องบอกเป็น medium long shot นะครับ คือขอให้แคบลงกว่าเดิมแค่นี้ครับ ไม่ได้ request อะไรมากนะครับ ก็ถือว่ากลุ่มนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ทำมาได้เร็วด้วยนะครับ ผมก็เลยให้ผ่านนะครับ แต่ก็นักศึกษาก็อยากขอลองดูสักนิดหนึ่งผมก็โอเคครับ ไม่ได้ติดอะไรนะครับ อ่านักศึกษาก็จะพร้อมถ่ายแล้วนะครับ อ่าจะมี background นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นักศึกษาก็ทำมาแล้ว ซึ่ง เขาขอแก้ช็อตแรกนะครับ แล้วแก้ออกมาได้ดีครับ ซึ่งทางผมเองก็ไม่ค่อยติดอะไรแต่แรกแล้วเนาะแต่ว่าเขาอยากจะแก้มือทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม ตอนนี้ก็รอให้ทางเราเช็คนะครับ ซึ่งก็คือผู้ช่วยผมมองว่าผ่านนะครับ ก็เลยให้กลับเข้าที่ได้นะครับ โอเคครับ ก็ จบแล้วนะครับกับทั้ง ห้าถึงหก กลุ่มเนาะที่ได้ลองทำกันนะครับ ก็ได้ลองใช้อุปกรณ์ที่ผมมีเตรียมมาให้ แล้วก็ไฟที่จากทางมหาลัยเตรียมมาให้นะครับ ก็ได้โจทย์ในการเวิร์กช็อปแบ่งกลุ่มกันทำซึ่งผมถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดีนะ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ผมก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเอ่อมันเหมือนแบบเป็นเกมที่ให้ทำกันเหมือนแบบเพิ่งคือนักศึกษาทุกคนเพิ่งรู้นะครับว่าจะต้องทำนะครับ แล้วผมก็เข้าใจในจุดนี้นะครับ หลักๆ คือผมก็ได้แจ้งนักศึกษาทุกคนแล้วว่าอยากให้ทุกคนได้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็ได้ลองผิดลองถูกลองทำไปเรื่อยนะครับ อ่าแล้วก็เขาเรียกอะไรพยายามเหมือนแบบให้นักศึกษาได้เรียนรู้ว่าอ่าเวลาออกงานจริงเนี่ยอาจจะเจออะไรที่ยากกว่านี้หรือเปล่าแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ผมก็ถือว่าจบแล้วนะครับกับการสอนครั้งนี้นะครับ ก็ อยากให้นักศึกษาได้ลองไปทำนะ ใครติดยังไงสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ